วัวกินหญ้า ไก่ก็มากิน นู้นเด็กๆมาเยี่ยม มาปล่อยมะม่วง พ่อทำคอก พ่อจะไปตาเคียวอะไรเปล่า อาหารเป็ด อาหารปลา
ปลาเหลือสองกระสอบหรือกระสอบกว่าๆเลย
เกลือแร่
แรกก็เอาก้อนขาวมามันกินแต่ก้อนขาว ก้อนนั้นไม่กินแล้วไม่ค่อยกินก้อนสีแดง ก้อนขาวมา เปลืองก้อนขาวดูแล้ว ถ้าแอมมันให้หมดแล้วนี่เกือบสองอันแล้ว นี่มันทำมาทำไม่ได้
แต่มันต้องกินสองอย่างนะเพราะมัน
อย่างที่ชอบเอาไอ้แดงกับขาวเอาขาว มันต้องเอาแดงกับแดง
ประโยชน์มันไม่เหมือนกันไงบำรุงกับอะไรนะเติบโต บำรุงครรภ์กับการเติบโตจำไม่ได้แล้วอีมันบอก ไก่ตีกันแล้วจ้าไก่เก่งนะจ๊ะ ไก่เก่งนะจ๊ะ พอยังล่ะ เกต อ้าวรอนี่คนเดียวเหรอ?